สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันเป็น คลิปแรกนะครับของเดือนนี้นะครับวันที่1นะครับเมษายนนะครับพ.ศ. 2566นะครับก็มาพบกันตอนเย็นนะครับหลังวันหวยออกนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ Honda Civic นะครับตัว FC Cat ตัว Turbo นะครับถ้าเป็น Civic นะครับ FC Cat นะครับล้อที่อยู่ในตระกูลของ Turbo จะมีอยู่2ลายคือ Turbo ตัวแรก กับ Turbo ตัว RS ที่อยู่บนสุด นะครับตัวนี้จะเป็นตัวแรกนะครับก็คือเป็นขอบ17 ตัวรองตัว RS นะครับล้อตัวนี้เรียกได้ว่าตอนนี้หายากนะครับเพราะว่าพอตัว Minor Change ปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็เอาลาย Turbo นะครับออกนะครับก็เริ่มทำเป็น FK นะครับลายตัวนี้ไม่มี นะครับง่ายๆเลยถ้าเกิดคุณลูกค้าหาลายนี้อยู่ก็ร้านเรามีอยู่ชุดหนึ่งอย่างแน่ๆตอนนี้นะครับล้อตัวนี้เป็นสเปค5รู114.3 นะครับก็ใส่ได้กับรถ Civic แทบทุกรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่ นะครับ Honda Motor นะครับ ตรงนี้นะสัญลักษณ์นะครับ Honda Motor นะครับเป็นล้อขอบ17นะครับกว้าง7 offset 45นะครับ offset 45 นะครับสวยงามนะครับชัดเจน นะครับล้อตัวนี้สีแท้นะครับผมจับดูรู้เลย นะครับก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่เรียกได้ว่าเป็นล้อเดิมนะครับมีคุณภาพ นะครับพร้อมใช้งานสนใจสอบถามมาได้นะยกชุดราคาไม่แพงนะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ เราตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ